สวัสดีพวกนายและนี่ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่ฉันอาจหาญลงตัวเปล่าในแมปช่องเขาแน่นอน ฉันบอกว่าตัวเปล่าแต่ฉันก็มีปืนแก๊ปมาด้วย สิ่งที่พวกนายเห็นฉันถืออยู่มันคือลูกซองกำนันซึ่งฉันเก็บมาจากคนแถวนี้นั่นเอง <laughs> และอย่างที่นายก็น่าจะรู้ดีว่าตอนนี้สถานการณ์ค่อนข้างที่จะตึงเครียด ฉันเลยจำเป็นจะต้องหาใครสักคนมาเป็นเหยื่ออารมณ์ของฉัน นี่โอ้โห นั่นมันเป็นบอสที่วิ่งอยู่กับลูกน้องก็ก๋อยสองตัว นั่นเป็นเรื่องที่แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่ฉันจะเอาลูกซองไปใส่นัวกับบอสพร้อมกับลูกน้องอย่างนั้น และจากการที่แขนฉันเลือดไหลจอกๆอยู่นี่ มันทำให้ฉันจะต้องหาที่ที่พอจะรักษาอาการเลือดไหลนี่ก่อน แน่นอนว่าฉันไม่มีผ้าพันแผลใดๆตอนนี้ฉันเลยต้องใช้ First Aid ในการเพิ่มเลือดไปก่อน ไม่รู้ว่าเวรซ้ำกำซัดอะไรเราบรรดาบอททั้งหลายถึงพากันมาลุมยิงฉันกันอย่างเมามัน แบบที่เรียกได้ว่าแทบจะลงไปนอนกินดินกันเลยทีเดียว และฉันค่อนข้างที่จะมั่นใจว่ามีผู้เล่นที่เนียนยิงฉันอยู่ด้วยนอกจากบอทแล้วนะ ฉันพาร่างกายที่สุดแสนจะบอบช้ำของฉันมาหลบอยู่ที่บริเวณหลังรถบรรทุกและตอนนี้ฉันสังเกตเห็นว่ามีผู้เล่นอยู่ตรงนั้น ฉันจะจัดการเขาด้วยปืนแก๊ปของฉันเอง แน่นอนว่าระยะนี้เราไม่สามารถที่จะเก็บเขาได้อย่างง่ายดายนัก เจ้าหมอนั่นดูชิลเหลือเกิน ผิดกับฉันที่บาดเจ็บจนแทบจะเดินไม่ไหว ด้วยความคับแค้นใจนั่นเองทำให้ฉันตัดสินใจที่จะหยิบมีดขึ้นมาพร้อมกับกรอกยาแก้ปวดเข้าไป2เม็ดเพื่อที่จะให้ฉันได้มีแรงและก็วิสัยทัศน์ที่แจ่มใสขึ้นเพื่อจะไปจัดการเจ้าพวกนั้นก่อนที่ลมหายใจของฉันจะดับสูญไป นี่เนี่ยนี่มันเป็นยังไงมันยิงเหลือเกินมันยิงเหลือเกิน ไหนอยู่ในคนหนึ่งเฮ้ยมันไม่ไหวแล้ว มันไม่ไหวแล้วอุ้ยและสาเหตุการตุยของฉันก็คือตกจากที่สูงแล้วก็ขาหักตุย <laughs>